สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ มาเจอกันกับในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะเจอกันวันพุธและก็วันศุกร์นะ สัปดาห์นี้นะคะ เอามาดูคาบวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการโฆษณานะคะ อามาดูโฆษณาแรกกันนะคะ ก็คือการขายทีวีนะคะ เขาบอกว่ายังไงคะ ทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เด็กคนนี้บอกว่าคุณแม่ขานี่คือทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ดูสิจอก็แบนภาพก็สวยคมชัด แถมยังดูหนังสามมิติได้อีกต่างหากอ่านี่เป็นคำโฆษณานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่นะคะ จะซื้อทีวีให้กับเด็กผู้หญิงคนนี้หรือเปล่านะคะ คุณแม่ก็บอกว่าโฆษณาเหรอลูกแก้วรู้ไหมว่าโฆษณาเนี่ยมันก็คือคำชวนเชื่อรู้ความหมายที่แท้จริงของโฆษณาไหมอ่านักเรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของการโฆษณาหรือเปล่าคะ คุณแม่ของแก้วเนี่ยบอกว่าการโฆษณาเนี่ยคือการชวนเชื่อนักเรียนล่ะคิดว่าการโฆษณาเนี่ยคืออะไรนะคะ มาดูกัน การโฆษณาก็คือการนำเอาแนวคิดนะคะ แนวคิดสินค้าหรือบริการเนี่ยมานำเสนอขายให้แก่ลูกค้านะคะ โดยใช้สื่อนะคะ สื่อที่เราอ่านโฆษณาต่างๆนี่แหละ ระบุนะคะในการให้สนับสนุนด้วย แล้วก็ต้องเสียค่าเสียค่าใช้จ่ายนะคะ การสนับสนุนนะคะจะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเหมือนเราไปจ้างโฆษณาอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการจ่ายค่าโฆษณานั้นๆ ไปให้สื่อด้วยนะคะ การโฆษณาสินค้าทางหนังสือพิมพ์นักเรียนมาดูนะคะ มีจุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อให้แนะนำในการส่งเสริมการขายสินค้านั้นนะคะ ต้องจ่ายเงินค่าเช่าเนื้อที่การโฆษณาตามที่หนังสือพิมพ์กำหนด อย่างในหน้านี้เนี่ย หนังสือพิมพ์น่ะเขาบอกว่าลดถงลดส่งท้ายปี ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้าใครเอ่อ ไป ให้หนังสือพิมพ์ลงโฆษณาในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ การโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยเป็นการชักจูงนะคะ หรือชักชวนบุคคลเนี่ยให้มีความเห็นคล้อยตามกับโฆษณานั้นๆนะคะ อาจจะเป็นในทางที่ดีหรือ ไม่ดีก็ได้นะคะ เหมือนโฆษณาที่เราเห็นตอนนี้ครีมหน้าเด้ง ทาแล้วหน้าเด้งใช่ไหม เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเราเองด้วยนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าครีมนี้ทาแล้วหน้าเด้งเราก็ซื้อเลยลูก อ่ะ ซื้อมาแล้วก็เป็นยังไงคะ ถ้ามันหน้าเด้งจริงอ่ะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเดือน สองเดือน สามเดือน แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วหน้าเด้งภายในวัน สองวันเนี่ย นักเรียนก็ต้องเล็งเห็นถึงผลกระทบด้วยนะคะ จากที่เราหน้าแบบว่าหน้าเหี่ยวๆกลับมาเด้งเลยเนี่ย แสดงว่าครีมนั้นนะคะ ก็ต้องมีสารอะไรอยู่นะคะ ทำให้หน้าเราเนี่ยฟื้นเร็วขนาดที่ว่าวันสองวัน หน้าเราก็เด้งเลย เราก็พิจารณานะคะ ว่าเราควรจะใช้ต่อหรือพอแค่นี้นะคะ การโฆษณาชวนเชื่อนะคะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความเชื่อนะคะ ตามที่เราเนี่ยได้ชักจูงนะคะ ไม่คำนึงถึงหลักความเป็นจริงนะคะ โฆษณาชวนเชื่อเนี่ย เขาไม่ได้คำนึงถึงหลักความเป็นจริงนะคะ เพียงแต่เพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายนะคะ เช่นเขาอยากจะขายสินค้านี้ให้ได้ภายใน ห้าร้อย ตัวเนี่ย ในหนึ่งเดือนเนี่ย เขาจะต้องโฆษณายังไงให้คนเนี่ยหันมาสนใจโฆษณานั้นๆ ให้มียอดขายบรรลุเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะคะ จึงอาจจะมีทั้งเรื่องจริงและไม่จริง เพราะฉะนั้นคนที่ต้องคิดและใช้วิจารณญาณคือใครคะ ก็คือพวกเราเองที่สืบข่าวโฆษณานั้นๆนะคะ จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของการโฆษณานะคะ หนึ่ง ก็เพื่อแนะนำให้รู้จักสินค้าแล้วก็บริการใหม่ๆนะคะ สอง ก็เพื่อให้ข่าวสารที่เกี่ยวกับลักษณะคุณสมบัติของสินค้านะคะ บางคนเนี่ยไม่รู้จักสินค้าตัวนั้นๆ เขาก็จะบอกคุณสมบัติหรอ หรือบอกนะคะ ลักษณะของสินค้านั้นๆเองนะคะ สาม ก็เพื่อจูงใจแล้วก็ดึงดูดใจให้เกิดขึ้นกับสินค้าแล้วก็บริการของเขานะคะ สี่ เพื่อเป็นการย้ำให้สินค้าหรือบริการเนี่ยอยู่ในความทรงจำในความทรงจำของผู้บริโภคตลอดไป เหมือนเวลาเราดูละครทำไมต้องมีโฆษณา อ่า การทำช่องนะคะ การทำช่องก็ต้องมีการโฆษณาเพื่อให้สปอนเซอร์เนี่ย มาเข้ารายการมาเข้าช่องนะคะ ก็มีรายการโฆษณาเนี่ย มาคั่นโฆษณานั้นเนี่ย ที่จะได้ก่อนที่จะได้มาคั่น เอ่อ ละครหลังข่าวเนี่ย ก็ต้องจ่ายค่าโฆษณากับทางช่องมาด้วยนะคะ ถึงจะได้ ถึงเราจะได้ชมโฆษณานั้นๆนะคะ ถ้าเขาไม่มีเงินที่จะจ่ายโฆษณาเนี่ย เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ดูโฆษณานั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องทุ่มทุนในการโฆษณา เขาต้องทุ่มทุนในการผลิตสินค้า เพราะฉะนั้นคำโฆษณาเนี่ย เขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยมาสนใจในโฆษณานั้นๆนะคะ ห้า ก็เพื่อเป็นการเอาชนะคู่แข่งนะคะ ให้การจำหน่ายสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยขายดีนะคะ เหมือน เออ วันนี้ยกตัวอย่างเช่น เจลแอลกอฮอล์เนี่ย มันก็จะมีหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ หลายขนาด เพราะฉะนั้นมันยืด มันขึ้นอยู่กับการโฆษณาของเรานะคะ ว่า ทำยังไงให้คนเชื่อแล้วก็คนมาซื้อสเปรย์เจลกับเจลแอลกอฮอล์ของเรา แมสก็เหมือนกัน มันมีหลายสีอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะขายเราก็ต้องใส่ให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะว่าใส่สีเขียวแล้วเป็นอย่างนี้นะ มีความสวยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ใช้แล้วก็ไม่แพ้อะไรแบบนี้ เราก็มาทำให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้าเราขาย พอลูกค้าดูแล้วแบบเออแม่ค้าใส่แล้วสวย แม่ค้าใส่แล้วสีมันก็ไม่ได้ แจ่มเจ๋อะไรมาก เพราะฉะนั้นเออก็ซื้อมานะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเห็นไหม การโฆษณาของเรามีส่วนที่จะดึงดูดใจให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาซื้อของกับเรานะคะ ต่อไป หก เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อถือในสินค้าหรือบริการให้เป็นที่ยอมรับอ่าเราจะให้เขาเชื่อถือเราก็ต้องใช้ใช่ไหมคะอ่าเราก็ต้องแกะ แกะออกมาใช่ไหม อ่าเราก็ต้องมาทำท่าทำทางใช่ไหมคะ ให้เขาเห็นว่าเออเนี่ยมันมีข้างในมันมีที่รัดจมูกนะพอใส่ไปแล้วก็บีบนะคะ บีบให้มันเป็นสันจมูก ใส่ง่ายสีก็สวย เห็นไหมเราเวลาเรามาโฆษณานะคะ มันก็จะทำให้ลูกค้านะคะ เชื่อในสิ่งที่เราพูดนะคะ มันมีหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้นักเรียนต้องฟังครูยกตัวอย่างนะคะ เพราะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำนะคะ ต้องทำเลยทุก ๆ คนนะคะ อย่างเช่นอะไรเนี่ยเอ่อทิชชู่เปียกใช่ไหม เราก็มาทำโฆษการโฆษณาเลยนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างเดี๋ยวน้องเรียนต้องไปทำให้ครูด้วยนะ วันนี้ไม่ให้เออให้ทำเป็นใบงานก่อน แล้วก็เอามาขายให้ครูดูนะคะ ก็คือถ่ายคลิปวิดีโอส่งครูในวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เนี่ยเราเออนักเรียนมีตารางเพิ่มเติมก็คือวิชาพระพุทธศาสนานะคะ ครูก็สละนะคะในคาบของวิชาภาษาไทยก็คือสั่งการบ้านในวันพุธหมดเลย แล้วก็ให้ส่งวันพุธหนึ่งชิ้น แล้วก็วันศุกร์หนึ่งชิ้นนะคะอ่ะพอเราได้สมมุติครูนะคะ ครูสมมุติครูเป็นนักเรียนวันนี้ครูทำงานส่งนะคะ อันดับแรกเลยวันนี้เราต้องทำใบงานนะคะ ใบงานก็คือวาดผลิตภัณฑ์ที่เราจะขาย พอวาดเสร็จเขียนคำโฆษณาของผลิตภัณฑ์ของเราเสร็จระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาอัดวิดีโอ ครูจะเป็นผู้ซื้อนะคะ ใครที่สามารถใช้คำดึงดูดใจให้ครูเนี่ยอยากซื้อโฆษณาของนักเรียน ให้อยากซื้อผลิตภัณฑ์ของนักเรียนได้เนี่ยครูจะให้คะแนนเต็มเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ครูให้คะแนนทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ ใบงานนะคะ การเขียนคำโฆษณาเนี่ยห้าคะแนน แต่ว่าการแสดงคลิปวิดีโอนะคะ ครูให้ สิบ คะแนน อ่ะ เอาใหม่นะคะ ครูอธิบายอยู่ อ่ะ ดูนะ สมมุติว่าครูเนี่ยมาขายทิชชู่เปียกร้านนี้นะคะ คลิกเข้าไปใหม่ อ่ะ ครูก็บอกเริ่มมะหนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจะมาขายทิชชู่เปียกนะคะ ทิชชู่เปียกของเรานะคะ ตามตาคุณครูควีนนะคะ ทิชชู่เปียกตาคุณครูควีนนะคะ ประกอบไปด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษทั้งหมด สี่สิบ แผ่นนะคะ กระดาษ สี่สิบ แผ่นนี้ สามารถใช้ได้ทั้งหมด สี่สิบ แผ่นในราคา ยี่สิบเก้า บาท อ่า ยี่สิบเก้า บาทนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ เรามาดูสรรพคุณกันก่อน สรรพคุณของเรานะคะ เป็นกระดาษที่อ่อนโยน เด็กทารกนะคะ สามารถใช้ได้ สี่สิบ แผ่น มาดูสินค้าของเรากันเลยนะคะ สี่สิบ แผ่น ยี่สิบเก้า บาท ถือว่าไม่แพงนะคะ คุณลูกค้า สินค้าของเรานะคะ หนึ่งแผ่นมีขนาดใหญ่ เมื่อคลี่ออกมานะคะ สามารถพับให้เป็นทบก็ได้ พับให้เป็นทบแล้วก็เช็ดมือนะคะ ในขณะที่มือของเราสกปรก เช็ดมือไม่บาดมือนะคะ คุณลูกค้า ลูกคุณลูกค้าดูนะคะ ไม่บาดมือ ผ้าของเราเนี่ยนุ่มนะคะ สามารถใช้เช็ดก้นทารกได้นะคะ อ่า คลี่ออกมานะคะ ก็เป็นแผ่นใหญ่ เราสามารถนำมาเช็ดหน้าก็ได้นะคะ คุณลูกค้า เช็ดมือนะคะ สมมุติตอนนี้มือสกปรกนะคะ ก็ใช้ในการเช็ดมือทำความสะอาดมือได้นะคะ หนึ่งห่อ ยี่สิบเก้า บาท มีทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะคะ สินค้าของเรานะคะ มีมาตรฐานนะคะ มีวันผลิตวันหมดอายุนะคะ มีโลโก้นะคะ ที่มาของการผลิตนะคะ มีการบอกบริษัทที่ผลิตนะคะ มีที่ผลิตอย่างถูกต้องและถูกกฎหมายนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่พกพาสะดวกนะคะ จะใส่ไว้ในรถ จะใส่ไว้ในกระเป๋า จะเข้าห้องน้ำ จะทานอาหารก็สามารถนำกระดาษชนิดนี้นะคะ ขึ้นมาใช้ได้ตลอดเวลา เหมาะสำหรับทั้งพกพาและอยู่ที่บ้านเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถซื้อกระดาษทิชชู่เปียกตาคุณครูควีนได้เลยนะคะอ่ะ นี่ก็คือการโฆษณาอย่างหนึ่งนะคะ แต่บางทีนักเรียนอาจจะบอกแค่สรรพคุณ หรือนักเรียนอาจจะคิดคิดคำคิดอะไร คิดเป็นโลโก้ของตัวเองขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องเป็นทิชชู่เปียกนะคะ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ หลักในการเขียนโฆษณานะคะ บอกเหตุผลของการใช้สินค้าหรือบริการ เมื่อกี้ครูบอกเหตุผลไหม ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหม ใช้เช็ดมือเช็ดตูดเช็ดอะไรเช็ดก้นอะไรของเด็กได้หมดเลย บอกรายละเอียดสินค้าในด้านคุณภาพ ครูบอกคุณภาพไหม บอกนะคะ ความสะดวกราคาก็บอกนะคะ สาม เขียนโน้มน้าวจิตใจผู้บริโภคให้มีความต้องการใช้สินค้าและบริการ เมื่อกี้ครูก็พูดนะ บอกว่าเออสามารถพกพาไปนู่นไปนี่ สามารถเช็ดอะไรอะไรได้ตลอดเวลา ครูก็ แจ้งนะคะ มีการจูงใจเช่นลดราคามีของแถมได้สิทธิพิเศษ นักเรียนจะทำก็ได้ เมื่อกี้เนี่ยครูไม่ได้มีความจูงใจในการลดราคา แต่สินค้าของครูเนี่ยจูงใจนักเรียนไปแล้ว เอ่อ จูงใจผู้บริโภคไปแล้ว เพราะว่า สี่สิบ แผ่นในราคา ยี่สิบเก้า บาท ปกติเนี่ย หนึ่งแผ่นต่อ หนึ่ง บาทใช่ไหมคะ อันนี้ สี่สิบ แผ่นในราคา ยี่สิบเก้า บาท ราคาเนี้ยยังไงลูกค้าก็ต้องซื้อนะคะ เพราะว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยถ้า สี่สิบ แผ่น ยี่สิบเก้า บาทไม่มีขายแล้วนะคะ อย่างน้อยก็ สามสิบเก้า บาทขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงลูกค้าก็ต้องซื้อนะคะ ถ้าเห็นราคานี้ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ทำไมจึงเกิดอาการคล้อยตามหรือเกิดอาการอยากได้สิ่งนั้น เมื่อเวลาเราดูเราฟังหรืออ่านโฆษณานะคะ ทำไม มาดูนะคะ ลักษณะของหัวเรื่องที่ดีหนึ่งเลยนะคะ ทำให้เกิดความสนใจต่อผู้ที่พบเห็น อ่า พอเราพบเห็นกระดาษห่อใหญ่ไหม ราคา ยี่สิบเก้า บาทห่อใหญ่ ยังไงเราก็ต้องสนใจนะ โอ้ยใหญ่ทำไมขายราคาเท่านี้เองใช่ไหม สอง ใช้ข้อความหรือรูปภาพที่ดึงดูดใจได้ดี สาม ใช้ภาษาที่เข้าใจได้ง่าย มีความหมายชัดเจนตรงประเด็นนะคะ สี่ ใช้ข้อความที่สั้นกระทัดรัด ห้า ข้อความที่กล่าวอ้างต้องมีน้ำหนักและก็น่าเชื่อถือ ของครูเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็น่าเชื่อถือนะ เพราะว่า เนี่ยรูปมันก็บอกอยู่นะคะ ใช้กับเด็กได้ แสดงว่ามันอ่อนโยนนะคะ มันไม่ได้มีสารอะไรเนี่ย ครูเช็ดมานะคะ ครูก็ไม่ได้คันไม่ได้อะไรนะคะ อ่า กลิ่นก็หอมนะคะ อ่า กลิ่นก็หอม เราก็ดึงดูดลูกค้าไปเลยว่า เออ เราใช้อันเนี้ย เออ มันไม่เหมือนน้ำเปล่านะ มันไม่ได้แบบมีกลิ่นอับนะ มันยังมีกลิ่นอุ่นๆนะคะ อุ่นแบบบริสุทธิ์อะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็โฆษณาให้เวินเวอร์ไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถเกินจริงได้ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามาซื้อของของเรานะคะ การสร้างความสนใจก็คือสร้างให้เกิดความสนใจที่จะศึกษารายละเอียดในข้อความโฆษณานะคะ ก็คือการแสวงหาคำตอบ การเขียนต้องเขียนให้สั้นกระทัดชัดเจนนะคะ ให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจได้โดยง่ายในระยะเวลาอันสั้น โดยเฉพาะสาระที่สำคัญนะคะ อ่า การทำให้เกิดการกระทำนะคะ เป็นความพยายามที่จะกระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยแสดงพฤติกรรมที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์หรือก็การบริการนะคะ ประทับใจให้เกิดความง่ายแก่การจดจำนิยมใช้เป็นคำขวัญนะคะ เช่น กระดาษเปียก อ่ะ พกพาสะดวกสะอาด ง่าย ใช้ได้ทุกที่ อ่ะ เห็นไหมคล้องจองแล้ว พกพาสะดวก สะอาด ใช้ได้ทุกที่ก็ได้นะคะ แล้วแต่มันต้องใช้เวลาในการคิดนะคะ ถ้าเป็นคำขวัญ ถ้าเราจะเอาเอ่อสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย เราจะคิดว่ายังไง อ่า ที่บ้านนักเรียนมีอะไรบ้าง นักเรียนเอามาใช้ได้หมดเลยนะ แมส สเปรย์อะไร แต่ว่าไม่ให้นักเรียนเอาตานั้นๆนะคะ ให้นักเรียนแต่งขึ้นมาใหม่เป็น เอ่อ เป็นโลโก้ของนักเรียนเองเลย ก็เห็นอยู่แหละว่ามันเป็นตานี้ แต่ให้นักเรียนสมมุติขึ้นมานะคะ ว่ามันเป็นตาอะไรก็ได้นะคะ อย่าเอาแบบชื่อตาเดียวกับเขาไม่เอานะคะ ต่อไปนะคะ การทำให้เกิดการกระทำตัวอย่างเช่น อาร์ เอ็ม Wash พลังซักล้ำหน้าเนื้อผ้าสะอาดทุกเส้นใย นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรอะพลังซักล้ำหน้าเนื้อผ้าสะอาดทุกใย อาจจะเป็นเครื่องซักผ้า อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อู้ พลังซักล้ำหน้า แสดงว่า อืม พลังซักนี่ล้ำหน้าเหมือนคนเดินอะ ขาเนี่ยนำหน้าไปนู่นจุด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 แต่ตัวเนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่ แสดงว่าเครื่องนี้ต้องล้ำหน้าล้ำสมัยต้องดีมากๆใช่ไหม เนื้อผ้าสะอาดทุกเส้นใยเหมือนเนื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยมีตั้งกี่ใย แสดงว่าทุกเส้นเนี่ยสะอาดหมดเลย แสดงว่าเครื่องซักผ้านี่โอ้โหอัจฉริยะมากใช่ไหมคะ อ่ะ เราฟังคำขวัญนี้เราอยากซื้อไหม เอาเราก็อยาก เราอยากซื้อไหมไม่รู้แต่เราอยากเห็นนะคะว่าเป็นยังไงวะ เออ อัจฉริยะจริงๆเลยใช่ไหม สรุปนะคะ สรุปการเขียนโฆษณาเนี่ยเป็นการนำเสนอเผยแพร่สินค้าหรือบริการ เป็นกิจกรรมที่มีการสื่อสารสู่มวลชนนะคะ เพื่อให้ผู้คนในนิยม โดยมีกำไรในสินค้าหรือเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะคะ อ่า วันนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเรามีใบงานอะไรบ้าง เอาไปดูกันเลยอ่า สวัสดีนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเตรียมกระดาษไว้แล้วนะคะ นักเรียนก็มาเริ่มเขียนกลางหน้ากระดาษเลยนะคะ ว่า การโฆษณานะคะ อ๋อ มันไม่ เดี๋ยวครูลงมาอีกนิดนึงนะคะ อ่า เขียนเลยว่าการโฆษณานะคะอ่า พออะไรที่เป็นหัวข้อนักเรียนต้องทำไมคะ นักเรียนต้องขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ สองเส้น อ่ะ สมมุติว่านักเรียน อ่ะ เมื่อกี้ไหนๆครูก็ใช้โฆษณาทิชชู่เปียกแล้วใช่ไหมคะ ครูก็วาดเลยกระดาษทิชชู่ของครูนะคะ เออ ห่อนะคะ ห่อทิชชู่เปียกของครู อุ้ยไม่ใช่สิ ครูต้องเปลี่ยนสี อ่าสมมุติว่าทิชชู่เปียกของครูเนี่ย สีอะไรดีอะ ครูชอบสีเขียว ครูขอให้ทิชชู่เปียกของครูเป็นสีเขียวนะคะ อ่า ครูก็ สมมุติว่า ข้างขวาครูจะเอาไว้เขียน เป็นคำโฆษณา นี่ทิชชู่เปียกของครูนะคะ อันนี้เป็นห่อนะคะ เป็นปากห่อนะ เอาเมื่อกี้ครูติ๊กสีเขียวไม่ใช่เหรอ สมมตินะคะลาย อันนี้เป็นห่อของครูนะ สมมติว่ามันสวยนะคะนักเรียน อ่า ทิชชู่นะคะ กระดาษเปียกนะคะ เราเรียกว่ากระดาษเปียก กระดาษเปียกตาอะไรคะ อ่า ตาคูควีน สะดวก อ่ะ เราอาจจะใช้อะไรสีสีสันๆเยอะๆหน่อยนะคะ สะดวกสะอาด อ่ะ อันนี้คือกระดาษทิชชู่ของครูเสร็จแล้ว ครูอาจจะแบบทำแบบ ลายอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ทำลายอะไรนิดๆหน่อยๆใส่ลงไปนะคะ อาจจะเป็นดอกไม้ อ่า ดอกไม้สวยๆ สวยนะ สมมติว่าสวย อ่ะ ทีนี้พอได้ผลิตภัณฑ์กันแล้วนะคะ เราก็มาสร้าง ไปไหนก็ได้ ไม่ใช่ เอาคิดใหม่ ไปไหนไปกัน กับกระดาษเปียกคู่กาย อ่า เอาใหม่นะ เปลี่ยนสี อ่า มือสะอาด ขจัดคราบสกปรก มือสะอาด ขจัดคราบสกปรก ด้วย ด้วยอะไรคะ คำที่ไอ้นี่หน่อยก็เขียนให้ต่างสีหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนแต่งมาแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆ พอ พอนักเรียนแต่งแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกซ้อมนะคะในการขายของ สมมุติว่านักเรียนเนี่ยเป็นดารานะคะ มานำเสนอที่จะขายผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วครูเนี่ยก็เป็นผู้ซื้อนะคะ ถ้าครูอยากซื้อ ถ้าคำที่นักเรียนนำมาเสนอขายเนี่ย มัน work มันดี มันสามารถทำให้ครูเนี่ยอยากไปซื้อผลิตภัณฑ์นั้นได้เนี่ย ครูให้ไปเลย สิบ คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาอัดคลิปวิดีโอนักเรียนจะต้องคิดก่อนนะคะ ก็คือคิดโฆษณาออกมาให้แค่นี้ เอามาให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะอธิบาย เราจะพูดอะไรเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอเนี่ยได้หมด แต่ต้องมีคำเหล่านี้อยู่นะ อ่า เช่นวันนี้ เอาครูขาดสระอานะคะ นักเรียนเติมสระอาก่อนนะคะ นี่ถ้าครูสอนออนไลน์นักเรียนคงจะบอกครูแล้ว ครูสระอาหายไปไหน อ่านะคะคำในนี้นะคะจะต้องไปปรากฏอยู่ในคลิปที่นักเรียนจะเสนอขายด้วยนะคะ การโฆษณาครูบอกว่าของครูเนี่ยมีกระดาษเปียกครูควีนสะดวกสะอาดใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูก็จะถือ สมมุติครูก็จะสิ่งที่เราจะขายนะคะ จะต้องมีอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ จะขายกระปงกระปุกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องมีอยู่ที่บ้านด้วย อันนี้ครูก็นำมาใช่ไหมสมมุติครูขายกระดาษเปียกครูก็นำมาแล้วครูก็ถือมากระดาษเปียกครูควีนสะดวกสะอาด ไปไหนไปกัน กระดาษเปียกคู่กาย มือสะอาด ขจัดคราบสกปรกด้วยกระดาษเปียกครูควีนแล้วก็เราก็อธิบายเพิ่มเติมไปเลยในคลิปนะคะ ว่ากระดาษเปียกครูควีนนะคะ ประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่สิบ แผ่น สามารถใช้อะไรอะไรเราก็อธิบายไปเหมือนกับที่ครูอธิบายในคลิปนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะวันนี้นะคะ งานที่เราจะต้องทำในวันนี้และวันศุกร์นะคะ ครูก็ได้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการในเรื่องของการเขียนโฆษณานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนนะคะก็ทำแผ่นนี้นะคะ ส่งครูก่อนนะคะ ใครส่งภายในวันนี้นะคะ เอาไปเลยคะแนนเต็มนะคะ เอาไปเลยคะแนนเต็มขอแค่ให้ส่งภายในวันนี้นะคะ หลังจากวันนี้ไม่มีโอกาสได้เต็มแล้วนะ ต่อให้ทำมาดีมากๆ ก็ไม่ได้คะแนนเต็มนะคะ เพราะนักเรียนขาดในเรื่องของความรับผิดชอบที่จะส่งงานที่จะเข้าเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าเรียนตอนไหนไม่ว่านะคะ แต่ต้องทำมาส่งวันนี้นะคะ ครูถึงจะให้คะแนนเต็มนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งวันนะเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่นักเรียนจะไม่ว่างเลยสักวินาทีเดียว อย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมุตินักเรียนทำงานไปทำงานกับผู้ปกครองไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างน้อยนักเรียนต้องมีเวลาพักเที่ยงอะหรือไม่ถ้าไปออกไปนอกบ้านไปทั้งวันเลย อย่างน้อยนักเรียนกลับมาเนี่ย นักเรียนมีเวลานอนใช่ไหมก่อนที่นักเรียนจะนอนเนี่ยนักเรียนก็เจียดเวลามาดูคลิปวิดีโอของครูสักจี๊ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำนะคะ เนี่ยครูใช้เวลาทำเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีนะใบงานเนี้ยเนี่ยขนาดครูทำผิดทำถูกทำไปเปลี่ยนสีมั่งอะไรมั่งเห็นไหมก็ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ นักเรียนก็เหมือนกันนักเรียนมีสีอยู่ที่มือแล้ว มีปากกาแล้วมีกระดาษแล้วแค่นักเรียนทำแค่นั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะพูดชัดเจนแล้วนะใบงานส่งวันนี้นะคะ ส่วนคลิปวิดีโอการโฆษณานะคะ ส่งครูภายในวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เช็คชื่อปกตินะคะ เช็คชื่อปกติให้นักเรียนเข้ามาเช็คชื่อนะคะ ทุกวันที่มีการเรียนการสอนนะคะครูจะซุ่มเงียบเช็คอยู่ทุกวันนะคะอ่าแล้วก็ครูก็จะมาทวงทีเดียวมาบ่นทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เป็นดินพอกหางหมูนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ